กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายเบิดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้า มาดู สวนผักที่อันในหลังบ้านนี่จ้ะพี่น้องหลังบ้านของเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง ใบอันนี้ใบกะเพราจ้า ใบกะเพรา
ไม่ท่านหลากหลาย
ใบกะเพรางามงามเนาะ นะ
แปลงน่ะมันได้ตัดจักหน่อยเลย แปลงปลูกไหม
อืม โอ้ถั่วก็งามงาม อันนี้โบระพา งามงามเด้อ พี่น้องผักอุ้ย งามงาม เขาเจ้ามาเซาทีอยู่หลังบ้านนี่จ้ะพี่น้องอันนั้น อันนั้นคือหมู่บ้าน นู่นหมู่บ้าน เขาเจ้ามาเซาทีปลูกผักขายจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่ เห็นอยู่บ่จ้ะพี่น้องโอ้ยแดดเนาะ แดดแดด อืม ลูกชายกับข้างนี่ นี่ผักอันทั่วเพิ่นปลูกใหม่เนาะ ใบกะเพรานะเป็นสวนเต็มอยู่
อะไร
โหระพาใบกะเพรา
อะไรแม่
งาม
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้ไปดูถั่ว ดูถั่ว อืม ใบกะเพรา มีแต่ใบกะเพราหลายหลาย ยายเพิ่นเก็บขายส่ง เนาะไปส่งเขาเจ้า มื้อละสี่ห้าโลเพิ่นว่า อันนี้คือ ถั่วเลยจ้ะพี่น้อง ถั่วฝักยาว ผักขาเพิ่นกระปลูกเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งผักขา
แม่บุญใหญ่
ฮะ
เนี่ย
นี่ถั่วงามๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย แดดคักจ้ะพี่น้องจ้ะ แดดฮ้อนฮ้อน ต้นมะเขือยังบ่ทันได้อันนี้เป็นหน่วยเนาะ อันนี้ผักขาจ้ะพี่น้องจ้ะผักขา นี่ผักขา ปูนยาวไปฮอดปูน มีแต่ผักขา เขาเจ้าเสาเนาะอยู่อยู่ทางหลังบ้านนี่จ้ะพี่น้อง ทางหลังหมู่บ้านนี่จ้ะ ผักขา เพิ่นว่าขายโลละแปดสิบบาทตอนแพงก็ ร้อยร้อยบาทเนาะจ้ะพี่น้อง อืมจ้ะ น้องพอดไปตรวจดูสิ <laughs> พอดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนพอด เออ ปุ่น เกือบกับบัวไซไปได้จ้าพี่น้องจ้า